นางลำเจียน สกุลทอง
ความดีที่ตั้งใจ ขอฝันใฝ่ หมายมุ่งบำเพ็ญความดี
นางรำเจียนสกุลทอง ประธานอสม.ตำบลย่านยาว ได้ปฏิบัติหน้าที่อสม.ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2536 กระทั่งปัจจุบัน รวมเป็นเวลา 31 ปี ยึดมั่นในหลัก ครองตน ครองคน ครองงาน เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต พร้อมกับยึดมั่นในหลักการทำงาน พัฒนาตน พัฒนาคน และพัฒนางาน เพราะการพัฒนาทั้ง3ด้านนี้ เป็นการพัฒนาแห่งการสร้างความสุขให้แก่ตนเองและสังคม เป็นผู้มีสุขภาพดี ส่งเสริมการดูแลของตนเองและคนในครอบครัว ให้มีสุขภาพดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เน้นการบริโภคอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิต พร้อมทั้งได้รับการตรวจสุขภาพขั้นพื้นฐาน เป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งด้านสุขภาพกายและสุขภาพใจ เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ชุมชน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทุกประเภท ไม่ติด ไม่เสพสารเสพติด ไม่ดื่มสุราและของมึนเมา มีค่าดัชนีมวลกาย 23.63 จัดการสภาวะแวดล้อมของบ้านเรือนให้สะอาด ปลอดภัย มีพฤติกรรมด้านสุขภาพและด้านสังคมที่ดี เป็นแบบอย่างให้แก่คนในชุมชน ปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ ปลูกผักผลไม้ออร์แกนิกไว้รับประทานเอง และแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้าน ส่งเสริมสุขภาพตนเอง คนในครอบครัว และคนในชุมชนอยู่เสมอ หมั่นแสวงหาความรู้ทั้งการรับฟังจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและจากแหล่งอื่น ด้วยการสอบถามจากผู้รู้ ค้นหาความรู้จากแหล่งความรู้ผ่านระบบออนไลน์ ศึกษาจากขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น หรือภูมิปัญญาชาวบ้าน เรียนรู้จากการใช้ประสบการณ์ตรง ศึกษาเรียนรู้ด้วยวิธีอนุมาน หรือภาษาชาวบ้านเรียกให้เข้าใจโดยง่ายว่า เอะใจไว้ก่อน หรือเฉลียวใจไว้ก่อน ศึกษาจากหลักการทางวิทยาศาสตร์ บนทฤษฎีแห่งความเป็นไปได้ตามลำดับชั้น ตั้งสมมุติฐานแห่งความเป็นไปได้ รวมถึงการเข้ารับการอบรมในศาสตร์ สาขา หรือวิชาหลักสูตรต่างๆ และนำความรู้ที่ได้มาบูรณาการเข้าด้วยกัน ในการดูแลสุขภาพให้แก่คนในชุมชน มีการจัดการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม ด้วยการจัดการองค์ความรู้ Knowledge Management หรือ KM ซึ่งเป็นการออกแบบคู่มือและแผนการปฏิบัติงานตามบริบทของพื้นที่ ชักชวนเพื่อนร่วมงาน ประชาชน ร่วมวิเคราะห์ปัญหาและกำหนดเป้าหมายในการจัดกิจกรรมแก้ไขปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนได้ นางรำเจียนสกุลทอง ได้สร้างนวัตกรรม ผลงานเด่น อันเป็น Best Practice ได้แก่ ปฏิทินการกินยาในกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรัง เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการรับประทานยาไม่ถูกต้องของผู้ป่วย และไม่สามารถควบคุมอาการของโรคได้ นางรำเจียนสกุลทอง เป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมสุขภาพ และแก้ไขปัญหาสาธารณสุข ประกอบกับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเรื่องสุขภาพของคนในชุมชน จึงได้มีนโยบายให้ประชาชนในชุมชน และผู้สูงอายุมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากโรค ด้วยการจัดทำโครงการออกกำลังกาย ด้วยการรำวงสามสอ รำวงสนุก สุขภาพดี สามัคคีเกิด เพื่อให้มีความรู้ในการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นจิตอาสา ตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อดูแลคนไข้ เจาะน้ำตาล วัดความดัน หรือไม่ว่าจะเจ็บป่วยยามใด มาปรึกษาและเรียกใช้ได้ทุกเมื่อ เป็นหมอคนแรกที่คนในชุมชนไว้วางใจ ตลอดเวลา 31 ปี ก็ทำเช่นนี้ตลอดมา สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับชาวบ้าน ทั้งในด้านสุขภาพและการทำงานร่วมกันในชุมชน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนเครื่องมือในการปฏิบัติหน้าที่ เช่น เครื่องตรวจเจาะน้ำตาลในเลือด และเครื่องวัดความดันโลหิต จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร และกองทุนหลักประกันสุขภาพ สปสช. องค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาว ส่วนงบดำเนินกิจกรรมต่างๆนั้น ได้มีการบริหารจัดการให้มีงบกองทุนกลาง ซึ่งเป็นงบประมาณที่อสม.ตำบลย่านยาวทุกคน ได้ช่วยกันสละทรัพย์ส่วนตัวเป็นประจำทุกเดือน พร้อมกับได้ปฏิบัติงานเชิงรุกให้ชุมชนและทีมงาน ได้เห็นเชิงประจักษ์ว่าได้ปฏิบัติงานอย่างจริงจัง โปร่งใส ตรวจสอบได้ สร้างความเชื่อมั่นให้บังเกิดขึ้นในชุมชน นางรำเจียนสกุลทอง อยู่ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมา และยังเป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือกปน.เป็นผู้ยึดมั่นในหลักความเสมอภาค อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ไม่เลือกปฏิบัติ วางตัวเป็นกลาง ในกรณีที่มีความขัดแย้งทางความคิด ยึดหลักความสมานฉันท์ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ตามหลักพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ไม่เอ็นเอียงต่อความชอบหรือชัง เอื้ออาทรต่อคนในสังคม จนเป็นนิสัย เน้นการทำงานเป็นทีม เพราะนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานทุกงานให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ซึ่งเราเรียกมันว่าทีมเวิร์ก ไม่มีใครเก่งเท่าพวกเราทุกคน คนเดียวเราทำได้น้อยมาก แต่เราสามารถทำอะไรได้มากไปด้วยกัน ปรัชญาของเฮเลนเคลเลอร์พร้อมสร้างเครือข่ายในระบบสารสนเทศที่เอื้อต่อการทำงานร่วมกัน ทั้งในเครือข่ายภายในและภายนอก สร้างและบริหารเครือข่ายความร่วมมือทั้งเครือข่ายแกนนำสุขภาพของชุมชน และภาคีเครือข่ายอื่นๆ เป็นกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ เป็นแกนนำในการเฝ้าระวังป้องกันโรคไม่ติดต่อ เป็นนักประสานงานที่ดี มีการใช้สื่อสารสนเทศหลากหลายวิธี ได้แก่การใช้สื่อชุมชน ด้วยการใช้รถแห่ประชาสัมพันธ์ ใช้หอกระจายข่าวของทางวัด ใช้สื่อบุคคลและภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งสื่อบุคคลที่ทำงานด้านสุขภาพของทีมอสม.ตำบลย่านยาว มีผู้สื่อสารหลักได้แก่ นางรำเจียนสกุลทอง ประธานอสม.ตำบลย่านยาว มีทักษะการสื่อสารและกระบวนการสื่อสารที่ดี มีภาวะความเป็นผู้นำ สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้อื่นได้ มีเทคนิคการพูดไม่เน้นวิชาการมากจนเกินไป แต่ซึมซับความรู้ที่ได้กลั่นเป็นภาษาพูดที่สื่อความหมายไม่ผิดเพี้ยน มีจังหวะรับส่งมุกป่วนชวนฮาในระหว่างการสื่อสาร ทำให้ผู้รับฟังมีความสุข มีรอยยิ้ม เข้าใจได้ ไม่ซับซ้อน และไม่น่าเบื่อ เข้าถึงคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี ใช้สื่อสิ่งพิมพ์ด้วยการจัดพิมพ์แผ่นพับ ใบปลิว ไวนิล ใบประกาศ ในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในชุมชน ใช้สื่อไอที ซึ่งสื่อไอทีมี2ช่องทางได้แก่ กลุ่ม LINE และ Facebook ซึ่งจะคอยอัปเดตข้อมูลข่าวสารกิจกรรมและการปฏิบัติหน้าที่ของอสม.ตำบลย่านยาวอยู่เสมอ เปิดสาธารณะให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและครอบคลุม ใช้สื่อมวลชนด้วยคณะบุคคล คณะทีมงานของอสม.ตำบลย่านยาวทำหน้าที่เป็นสื่อสารมวลชน ในการส่งต่อข้อมูลข่าวสารให้คนในชุมชนได้รับรู้ รับทราบอย่างรวดเร็ว ใช้สื่อผสม โดยได้มีการจัดทำคลิปวิดีโอ วีดิทัศน์ ภาพยนตร์สั้น รวมถึงสื่ออักษร ข้อความ ภาพถ่าย และเสียง รวมถึงอินโฟกราฟิกในทุกๆกิจกรรม เพื่อส่งต่อข้อมูลข่าวสารให้สาธารณชนได้เข้าถึงข้อมูลได้โดยง่าย ผลงานความสำเร็จเชิงประจักษ์ในการควบคุมโรคไม่ติดต่อในพื้นที่ตำบลย่านยาว คือการแก้ไขปัญหาระยะยาว ไม่ได้มุ่งหวังเพียงแค่จะทำสถิติตัวเลขให้ลดหรือเพิ่มจำนวนผู้ป่วยเท่านั้น แต่มุ่งหวังในการแก้ไขปัญหาระยะยาว ด้วยการหมั่นออกพื้นที่คัดกรอง ซึ่งอาจจะทำให้พบจำนวนผู้ป่วยมากขึ้นก็จริง แต่ข้อดีของการพบผู้ป่วยก็คือทำให้ผู้ป่วยได้รับรู้สถานะอาการของตนเองได้รวดเร็วขึ้น ได้รับโอกาสในการดูแลรักษาตนเองได้ทันการ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ได้รับโอกาสในการรักษาตัวอย่างถูกวิธี เพื่อควบคุมอาการของโรค ให้อยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข ไม่ตกอยู่ในภาวะพึ่งพิง ติดบ้านติดเตียง และไม่เป็นภาระของคนในครอบครัว ซึ่งประธานอสม.ตำบลย่านยาวได้ลงพื้นที่ทำความเข้าใจเช่นนี้ให้ชาวบ้านได้รับรู้ถ่ายทอดประสบการณ์ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาและได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านด้วยดีซึ่งนี่แหละนับว่าเป็นความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมที่เห็นได้เชิงประจักษ์ นางรำเจียนสกุลทองประธานอสม.ตำบลย่านยาวได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมากมายหลายสาขาล่าสุดในปีพ.ศ. 2567 เป็นผู้ผ่านการคัดเลือกเป็นอาสาสมัครดีเด่นระดับจังหวัดและเข้ารับรางวัลในฐานะตัวแทนของจังหวัดพิจิตรเข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณอาสาสมัครดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานี้และในวันที่ 29 ตุลาคม 2567 ที่จะถึงนี้มีกำหนดเข้ารับมอบเกียรติบัตรในกิจกรรมคัดเลือกคนดีสีจังหวัดประจำปี 2567 จากผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรอีกด้วย นางรำเจียนสกุลทองมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ประสบความสำเร็จมีความรู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้ปฏิบัติงานให้สำเร็จลุล่วงถึงแม้บางครั้งต้องสละทุนทรัพย์ส่วนตัวบ้างแต่ก็มีความเต็มใจและภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อยู่ในภาวะยากลำบากทำให้สามารถดูแลตัวเองได้การสร้างการยอมรับจากบุคคลอื่นเป็นเรื่องที่ท้าทายและต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอให้เกิดผลชัดเจนซึ่งประธานอสม.ตำบลย่านยาวได้สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นนั้นให้เกิดขึ้นในชุมชนตำบลย่านยาวแล้วจึงสมควรอย่างยิ่งที่หน่วยงานระดับเหนือขึ้นไปจะได้ประจักษ์ในผลงานการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานของประธานอสม.ตำบลย่านยาว